Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำทอดมันปลากรายนะคะ วัตถุดิบก็มี ปลาขูดที่เราซื้อจากตลาดแล้วนำมาปั่นแล้วก็นวดให้เหนียว โหระพาหั่นชิ้นเล็ก ถั่วฝักยาว ซอยเล็กๆ พริกแกงเผ็ด 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันพืช เดี๋ยวเราใส่ให้ พอเหมาะกับทอดมันที่เราจะทอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทำกันค่ะ วิธีหั่นถั่วที่จะไปใส่ทอดมัน เราก็ซอยบางๆ ใบโหระพาเราเด็ดล้างให้สะอาดแล้วเราก็นำมา ซอยให้เล็กๆ เพื่อเวลาผสมกับ เครื่องปรุงแล้วจะได้เข้ากันได้ดี วิธีการทำนะคะ เราก็ใส่พริกแกง ถั่วฝักยาว ใบโหระพา น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลมะพร้าว อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงเค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าไม่เค็มเราก็ เติมลงไปได้ อันนี้เราก็ เคล้า ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยเราก็ตี ให้ทุกอย่างผสม เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน นี้เราก็ผสม ส่วนต่างๆเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอด เราตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป พอประมาณ จากนั้นเราก็ใส่ปลาลงไป เราก็หยิบแล้วเราก็หยอดลงไปอย่างนี้ ต้องการชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราก็ ตักเอา เนี่ยเราก็ใส่ไปพอ ให้พอเหมาะกับน้ำมัน แล้วเดี๋ยวพอสุกเหลืองด้านหนึ่งแล้วเราก็ค่อยกลับเราก็จะกลับถ้าน้ำมันน้อยเราก็ กลิ้งกระทะอย่างเงี้ยกลิ้งไปกลิ้งมาให้น้ำมันเข้าไปทั่ว อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วเราก็จะกลับ เดี๋ยวพออีกด้านหนึ่งเหลืองเราก็ สุกใช้ได้ อันนี้เราก็ทอดทั้งสองด้านเหลืองจะใช้ได้แล้วนะคะ แล้วกลับไปกลับมา อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้น เนี่ยอันไหนที่ยังขาวๆเราก็กดๆให้โดนน้ำมัน นี่ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะตักขึ้นนะคะให้ เราก็เขี่ยขึ้นข้างกระทะให้สะเด็ดน้ำมัน เราก็เขี่ยไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ตัก ใส่จาน ทอดมันปลากรายเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ